สวัสดีครับคุณผู้ชมต้อนรับเข้าสู่รายการ Have a News Day เวลาเพลินข่าวครับ
Have a Newsday
วันนี้อยู่กับผมแบงค์ธนบัตรลิ้มธนสาร
ค่ะและเบนซ์ออนซินีอมรโมลีค่ะเช่นเคยค่ะวันนี้เราทั้งสองคนมีสาระความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ชมเช่นเคยนะคะวันนี้ข่าวแรกค่ะว่ากันด้วยเรื่องของการใช้สื่อสังคมออนไลน์ค่ะที่กลายเป็นวิถีชีวิตประจำวันสำหรับใครหลายๆคนไปแล้วค่ะหนึ่งในกิจกรรมยอดนิยมบนพื้นที่ออนไลน์ก็คือการไลฟ์สดหรือว่าการแชร์บอกเล่าเรื่องราวต่างๆแบบเรียลไทม์นะคะเรียกคนดูได้ก็มากสร้างความนิยมได้ก็ดีค่ะหลายๆคนเนี่ยใช้ช่องทางนี้เป็นช่องทางขายของออนไลน์หรือว่าบอกเล่าเรื่องราวส่วนตัวนะคะแม้แต่ ALTV ของเราเองเนี่ยก็มีการไลฟ์สดออกอากาศสดทางออนไลน์เหมือนกันนะคะ
ใช่เลยครับคุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากสาเหตุหลักสำคัญก็น่าจะเป็นเรื่องของความง่ายนะครับเบน
ค่ะ
คนเราเนี่ยหยิบโทรศัพท์มือถือปั๊บกดปุ่มไลฟ์ปุ๊บจบเลยทีนี้เราก็สามารถที่จะบอกเล่าเรื่องราวของเราเนี่ยออกไปให้กับเพื่อนๆเราได้รับชมแล้วนะครับแต่ความง่ายแบบนี้ก็ต้องมีข้อควรระวังเหมือนกันเพราะถ้าเกิดเราไม่มีข้อมูลที่มากเพียงพอครับเราอาจจะกำลังละเมิดสิทธิ์ของคนอื่นอยู่ก็เป็นได้นะครับดังนั้นก่อนที่เราจะกดปุ่มไลฟ์เราต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างเรามีรายงานชิ้นนี้มาให้ได้ติดตามกันครับ
ค่ะ
รู้ไหมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเป็นนักข่าว ใครๆก็สามารถถ่ายทอดสดกันได้ง่าย ๆ แล้วนะ เขาเรียกว่าไลฟ์สดนั่นเอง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 ที่ถ่ายทอดภาพเหตุการณ์กันแบบสดๆ ให้ผู้คนในโลกออนไลน์ ชมไป คุยไป ส่งไลค์ส่งอีโมจิได้อีกตั้งหากแน่อ่าแต่บางคนก็อาจจะต้องการความสนใจมากกว่านั้น ต้องเด่นกว่า ต้องชัดกว่าคนอื่น ใกล้เข้าไปอีก ใกล้เข้าไปอีกหน่อย เข้าไป เข้าไป โอ้ใกล้ใกล้ไปแล้ว นั่นไง จนได้ อันตรายนั่นนั่นน่ะ จะไลฟ์สดมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ เพื่อที่จะได้เข้าใจให้ชัดเจนว่าการไลฟ์สดนั้น อาจจะทำให้เราไปละเมิดสิทธิของผู้อื่นได้อย่างไร เราจึงไปพบกับนักวิชาการด้านสื่อสาธารณะ เพื่อถามถึงเรื่องนี้กันครับ
ถ้าพูดถึงการถ่ายทอดสดในปัจจุบันโดยเฉพาะในออนไลน์นะครับการถ่ายทอดสดทำได้หลายแพลตฟอร์มปกติแล้วการถ่ายทอดสดก็คือการสื่อสารประเภทหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นการสื่อสารทางสาธารณะใช่ไหมเพราะว่าเวลาที่เราถ่ายทอดสดเราไม่ได้ถ่ายวิดีโอบันทึกเซลฟี่ตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราบอกว่าจะถ่ายที่ไหนที่ไหนนี่ก็ต้องดูที่ด้วยว่าที่นั่นอนุญาตให้ถ่ายหรือเปล่านะครับ หนึ่งข้อระวังแรกก็คือเรื่องของการละเมิดพื้นที่นะครับพื้นที่บางที่ไม่อนุญาตให้ถ่ายทำนะครับพื้นที่ล็อบบี้ของโรงแรมนะครับพื้นที่ห้างสรรพสินค้าบางโซนนะครับสถานพยาบาลไม่ได้เลยนะครับเอ่อเกี่ยวข้องกับทหารกองทัพตำรวจทำไม่ได้เลยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นสถานที่พวกนี้เป็นพื้นที่ที่จำกัด ข้อที่สองก็คือเหตุการณ์นะครับถ้าเป็นเหตุการณ์ส่วนตัวของเรา ถ่ายได้นะครับแต่ถ้าเป็นเหตุการณ์สาธารณะเราไม่ได้ถ่ายตัวเองใช่ไหม การแสดงทางบันเทิงการแสดงกีฬาอันนี้ถ่ายได้นะครับถ้าเป็นเหตุการณ์ประเภทที่มีความลับทางการค้านะครับเช่นกิจกรรมสันทนาการหรือบันเทิงบางอย่างที่มีงานถ่ายทอดสดอยู่แล้วแล้วมีลิขสิทธิ์ แบบนี้ก็ไปถ่ายไม่ได้เหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงภัยพิบัติก่อการร้ายอันนี้ไม่ได้มีถูกหรือผิดชัดเจนแต่ให้พิจารณาว่าการไลฟ์สดของเราเข้าไปกีดขวางขัดขวางแทรกแซงหรือทำให้กระบวนการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่มีความยากลำบากขัดสนมากขึ้นหรือเปล่านะครับปกติการ ถ่ายภาพบุคคลคนอื่นนะครับไม่ต้องว่าเป็นภาพวิดีโอไลฟ์สดหรอกนะครับเป็นการละเมิดสิทธิความเป็นส่วนตัวนะครับแต่ว่าการไลฟ์สดเนี่ยมันแตกต่างกันตรงที่ว่าตอนที่เรากดถ่ายมันคือการถ่ายทอดไปพร้อมๆกันมันไม่ได้บันทึกแล้วไปถ่ายทอดทีหลังนะครับเพราะฉะนั้น ลักษณะแบบนี้เนี่ยจึงเป็นการละเมิดความเป็นอยู่ความเป็นส่วนตัวของคนที่อยู่ในภาพแน่นอนนะครับทีนี้หลักการโดยทั่วไปก็คือว่าเราจำเป็นที่จะต้อง ขออนุญาตก่อนนะครับเช่น อาจจะพูดว่าเดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้นะภาพของคุณภาพของน้องภาพของหนูเนี่ยจะติดอยู่ในเฟรมนะแต่ว่ามันเป็น background เฉยๆนะครับอีกอย่างหนึ่งที่ต้องแจ้งก็คือว่า รายการหรือสื่อที่จะเอาไปใช้นะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาก็เกิดความกังวลใจใช่ไหมโดยเฉพาะภาพที่เป็นเด็กและเยาวชนเด็กเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องภาพนั้นดีหรือไม่ดีนะแค่ถ่ายเด็กติดก็ผิดแล้วนะครับเพราะในต่างประเทศเนี่ยนะครับกฎหมายปกป้องคุ้มครองความเป็นส่วนตัวของเด็กก็มีอยู่นะครับในเมืองไทยเนี่ยมีพรบคุ้มครองสิทธิเด็กอยู่นะครับแต่ว่าของผู้ใหญ่เนี่ยยังไม่มีเป็นเฉพาะนะครับแต่ กฎหมายปัจจุบันมีพรบคอมพิวเตอร์นะครับถ้าเกิดว่าถ่ายไปแล้วก็เจ้าตัวที่ถูกถ่ายเนี่ยไม่ยินยอมไม่ได้รับอนุญาตแล้วมาเห็นในภายหลังนะครับก็อาจจะฟ้องร้องได้นะครับหรือถ้ามาเห็นในภายหลังแล้วก็ภาพนั้นปรากฏว่าอยู่ในลักษณะที่ดูเป็นตัวตลกดูในลักษณะที่ไม่เหมาะสมอากัปกิริยาไม่เหมาะสมนะครับทำให้ถูกล้อเลียนเสื่อมเสียชื่อเสียงและเกียรติยศแบบนี้ก็จะเป็นกฎหมายหมิ่นประมาทเหมือนกันครับผม
เทคโนโลยีไลฟ์สด แค่เรามีมือถือก็ทำง่าย ทำได้แบบทุกคน แต่ถ้าไลฟ์สดไม่ถูกที่ถูกเวลาก็พาชีวิตพังได้เหมือนกัน ไลฟ์สดอย่างไรให้ปลอดภัย และไม่เผลอละเมิดสิทธิคนอื่น เรื่องนี้ต้องรู้ไว้ ไม่ไลฟ์สดในเหตุการณ์ที่เสี่ยงอันตราย เช่น เวลาเกิดภัยพิบัติก็ควรมุ่งสมาธิไปกับการเอาตัวรอดมากกว่าการเผยแพร่ภาพหรือในเวลาที่มีเหตุก่อการร้ายก็อาจทำให้เราเนี่ยโดนลูกหลงไปด้วย และการไลฟ์สดของเรายังอาจไปเอื้อประโยชน์ให้กับผู้ร้ายโดยไม่รู้ตัวได้ เช่น เปิดเผยการทำงานของเจ้าหน้าที่ หรือการเผยแพร่ภาพความรุนแรงอาจนำไปสู่การเกิดพฤติกรรมเลียนแบบได้ จำให้ดีเราไม่สามารถไลฟ์สดในสถานพยาบาลได้ เพราะนอกจากจะเป็นการรบกวนผู้อื่นที่มีทั้งผู้ป่วยและบุคลากรทางการแพทย์ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นั้น ยังเป็นการทำผิดพรบสถานพยาบาล ซึ่งมีโทษทั้งจำทั้งปรับอีกด้วย ไม่ไลฟ์สดเผยแพร่เนื้อหา หรือสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์ เช่น ในโรงหนัง โรงละคร งานคอนเสิร์ต และบรรดาสินค้าที่ละเมิดลิขสิทธิ์ มีโทษจับและปรับเงินไปจนถึงติดคุกได้เลยนะครับ และที่สำคัญไม่ไลฟ์สดเผยแพร่ภาพผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต รวมถึงข้อมูลส่วนตัวเช่น ชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ ซึ่งหากเราถ่ายติดไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจากบุคคลนั้นๆเนี่ย ก็ถือว่าเป็นการละเมิดสิทธิ และมีความผิดสามารถถูกจับปรับและติดคุกได้อีกเช่นกัน คิดสักนิดครับก่อนกดปุ่มไลฟ์ว่าเหตุการณ์เบื้องหน้านั้นเหมาะที่จะถ่ายทอดสดหรือไม่ เพียงเท่านี้เราก็ไลฟ์สดได้อย่างปลอดภัย และไม่ละเมิดสิทธิ์แล้วล่ะครับ
เอาล่ะช่วงนี้ว่ากันด้วยเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า กันหน่อยครับ เรียกว่ากระทบไปทุกภาคส่วนเนาะไม่เว้นแม้กระทั่งฟาร์มจระเข้แห่งหนึ่งที่จังหวัดพิษณุโลกครับคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็สร้างรายได้ด้วยการทำกระเป๋าหนังจระเข้ก็สร้างรายได้ได้เป็นอย่างดี แต่พอมีโควิด สิบเก้า ปั๊บต้องมีการปรับเปลี่ยนแล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็เลยเปิดฟาร์มของตัวเองให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวต้อนรับนักท่องเที่ยวให้เข้ามาเยี่ยมชมกันได้ เพื่อสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปติดตามพร้อมกันครับ
มุมเครื่องดื่มคือกิจการขนาดเล็กที่นางสาวปัทมาสอนสนิทผู้ประกอบการฟาร์มจระเข้อยู่ที่บ้านหนองหัวยางหมู่เจ็ดตำบลท่าทองอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกตัดสินใจเปิดขึ้นมาใหม่ภายในฟาร์มสำหรับให้บริการนักท่องเที่ยวที่จะเข้าไปเที่ยวชมในฟาร์มและประชาชนทั่วไปค่ะนอกจากนี้ก็ยังมีภาพจระเข้ยักษ์สามมิติเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายภาพและเช็คอินได้อีกด้วยค่ะ ปัทมาบอกว่ากิจการเครื่องหนังจระเข้ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ไม่ต่างไปจากธุรกิจอื่นๆค่ะเลยต้องปรับตัวเพื่อสร้างรายได้เข้ามาชดเชยเพราะว่าที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นสินค้าแปรรูปจากเครื่องหนังจระเข้และเนื้อจระเข้ขายแทบไม่ได้เลยค่ะกำลังการซื้อทั้งในประเทศและต่างประเทศลดลงมากแต่ก็ไม่สามารถที่จะหยุดหรือว่าเลิกกิจการได้เลยไปทบทวนแล้วก็ปรับตัวด้วยการเปิดฟาร์มให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้มีรายได้เข้ามาเสริมธุรกิจหลักให้สามารถดำเนินการต่อไปได้ค่ะ
ในเมื่อเจอโควิดกันอย่างนี้คือขายของลำบากกัน แต่ในเมื่อเรามีจระเข้อยู่ เรามีจุดแข็ง แล้วเรามีสวนของเราอยู่แล้ว เราก็เลยคิดว่าเราเริ่มมาทำฟาร์มจระเข้ด้วย แล้วก็ขายหนังได้ด้วย ขายกาแฟขายอาหารให้คนที่อยากมาลองชิมเรื่องเนื้อจระเข้ด้วย กับ รสชาติของกาแฟด้วย แล้วก็มาสัมผัส ได้เห็นจระเข้ด้วย มันน่าจะโอเคกว่า
สำหรับบ่อจระเข้ที่จะเปิดให้นักท่องเที่ยวได้เข้าไปชมก็จะมีลักษณะเป็นบ่อกึ่งธรรมชาติค่ะมีความยาวประมาณสองร้อยเมตรปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์จระเข้อายุประมาณสามปีจำนวนสี่ร้อยตัวเข้าไปอาศัยอยู่ส่วนจุดที่จะให้นักท่องเที่ยวได้ชมจระเข้อย่างใกล้ชิดก็จะออกแบบให้มั่นคงแน่นหนาเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวรวมถึงกำหนดข้อปฏิบัติในการเข้าชมในแบบวิถีใหม่ป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
ตอนนี้ทางฟาร์มได้เปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งการปรับตัวที่เกิดขึ้นในช่วงการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แบบนี้นี่แหละนะครับ ถึงแม้ว่ารายได้ที่ได้เข้ามาครับเบนซ์อาจจะยังไม่เทียบเท่ากับตอนก่อนหน้านี้นะ แต่ก็ถือว่าเป็นการประคับประคองให้ได้รายได้มาก่อนในช่วงเวลาคับขันแบบนี้ครับ
ค่ะ ชีวิตธุรกิจยังต้องเดินหน้าต่อไปนะคะ
จริง
และนี่คือทั้งหมดของ Have a Newsday เวลาเพลินข่าวในวันนี้ค่ะ คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามรับชมได้ใหม่นะคะ ทางช่อง ALTV ช่องหมายเลข สี่ ทีวีเรียนสนุกค่ะ หรือว่าจะรับชมออนไลน์นะคะ ผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ALTV ดอท ที วี ค่ะ
โซเชียลมีเดียของเราทุกช่องทางติดตามกันให้ครบเลยครับ
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ALTV สี่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ALTV สี่ แอดเป็นเพื่อนกันได้คุณผู้ชมผ่านทาง ไลน์ แอดครับ แอท ALTV สี่ และถ้าเกิดมีข้อมูลแนะนำติชมรายการกัน อีเมลมาหากันได้ครับ have a news day at a l t v dot t v
ค่ะ วันนี้เบนซ์แล้วก็แบงค์นะคะ รวมถึงทีมงานทุกคนต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ